กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ
Like this video, notification bell, subscribe to the channel. See you soon.
Manchester united ได้ติดอันดับแรกเป็นทีมที่โดนค่าปรับมากที่สุดในฤดูกาลนี้ในพรีเมียร์ลีก ยอดเงินรวม 202,000 ปอนด์ให้กับสมาคมฟุตบอลอังกฤษ ล่าสุดวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาทีมได้ถูกปรับเงิน 65,000 ปอนด์ เนื่องจากเข้าไปรุมกดดันผู้ตัดสินในนัดที่ชนะฟูแล่มในเดือนที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นสโมสรเดียวที่มีผู้ชมเกิน 1 ล้านคนในฤดูกาลนี้ในพรีเมียร์ลีกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นสโมสรพรีเมียร์ลีกแรกที่มียอดผู้ชม 1 ล้านคนในฤดูกาล 2022-2023 ด้วยจำนวนผู้เข้าชมเฉลี่ยอยู่ที่ 73,913 คนต่อการแข่งขันที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดที่มีความจุรวมถึง 74,310 ที่นั่งอาร์เซนอลติดอันดับที่ 3 ด้วยผู้เข้าชมทั้งหมด 93,073 คนตามมาด้วยท็อตแนมและแมนเชสเตอร์ซิตี้ และล่าสุดแมนยูยังติดอันดับที่ 4 ในตารางพรีเมียร์ลีกและแข่งกับนิวคาสเซิลสำหรับอันดับที่ 3 ในลีกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้พยายามเซ็นสัญญากับ Gonzalo Ramos กองหน้าเบนฟิก้าเป็นครั้งแรกแล้ว ตามรายงานของเรดเดวิลสื่อดังของโปรตุเกสเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนแต่กลับถูกปฏิเสธแนวทางดังกล่าว อย่างไรก็ตามพวกเขายังคงสนใจและจะลองอีกครั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการได้ตัว Jeremie Frimpong เขาต้องการย้ายกลับไปแมนเชสเตอร์ เหตุผล เขารักเมืองแมนเชสเตอร์คาดว่าจะมีมูลค่า 50 ล้านยูโร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีความกระตือรือร้นที่จะเซ็นสัญญากับมาเซล ซาบิตเซอร์เป็นการถาวรในช่วงซัมเมอร์นี้